อันนี้เราก็มาแต่งชิ้นหลังกันบ้างนะคะ ชิ้นหลังเนาะกลางหน้าเราเนี่ยจะอยู่ที่35เซนดังนั้นข้างหลังเนี่ยค่ะ มันก็จะมีกลางหลังที่จะสูงกว่าข้างหน้าอยู่ โดยในคลิปนี้นะเราก็จะใช้กลางหลังให้มันสูงขึ้นมาจาก เส้น คอของเส้นหน้าเนี่ยนะคะ ขึ้นมาประมาณ5เซนเป็นความสูงของเส้นกลางหลัง นะคะ เราก็ขีดเอาไว้ก่อนเลยนะ อันนี้สูงขึ้นมา5เซนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาร์กเส้นคอไว้เลยค่ะ เส้นคอข้างหน้านะคะ เราจะใช้ความสูงของเส้นคอหน้าหรือก็คือตำแหน่งที่สูงที่สุดนะของฝั่งด้านหน้ามันจะมีหว่าง 6.5 กับ 7 นะคะ บางหลักเนี่ยเขาจะใช้ 7 เนี่ยมาเป็นความกว้างของเส้นคอเนาะ เราก็จะใช้ 7 ตัวนี้แหละมาสร้างตัวนี้เหมือนกัน 7 เซนอยู่นี้ นะคะ จากนั้นเราจะแบ่งตรงส่วน 7 อันนี้นะคะ ออกมาเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน เท่ากับ 2.3 นะ อันนี้ก็ จะวัดขึ้นมา 2.3 เซนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำตัวเสื้อกันก่อนนะคะ วัดจากริมกระดาษค่ะออกมา 21 เซน เท่ากับเส้นที่เราขีดเอาไว้ นะ เส้นสะโพก 23 เซน ขีดเอาไว้ หาตำแหน่งของเส้นเอวนิดนึง คือช่วงนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะวัดจากริมกระดาษนี้เข้ามาค่ะ จากตรงส่วนที่เป็นกลางหลังนี้นะ ออกมาตอนนี้จะมีพื้นที่อยู่ 22 เซน เราจะใช้กลางหลังอยู่ที่ 16.5 เช็คนิดหนึ่ง อันนี้ 5.5 เท่ากับ เส้นข้างหน้านะคะเอาที่หน้าเลยนะ แต่ทีนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นซิปหลัง ดังนั้นนะเราจะต้องมีการกินกลางหลังตัวนี้เข้ามาหน่อยหนึ่งนะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นโดยพื้นฐานทั่วไปนะ อย่างของฝั่งของคนไทยเราเนี่ย เราก็จะกินเข้ามาประมาณ1เซนนะ แต่ของต่างประเทศเนี่ย เราก็จะกินกันอยู่ที่ประมาณแค่ครึ่งเซน ตรงนี้นะคะ 0.5 เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างเข้ารูปมากนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะเราก็เลยจะไม่กินเยอะเนาะ ก็จะตีเส้นชนกับเส้นสะโพกเหมือนเดิม แบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะวิ่งไปชนที่เส้นอกค่ะ แบบนี้ ขึ้นมา พอทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวัดเส้นคอค่ะ 0.5 เหมือนกัน ตัวนี้นะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้โค้งนะ หรือว่าไม้โค้งกางเกงก็ได้นะคะ ในการแตะ อันนี้ก็จะ ตีผ่านจากตรงส่วนที่เป็นเส้นบ่านี้นะขึ้นมานะคะ วิธีการแต่งแบบนี้จะคล้ายๆกับการแต่งพวกเสื้อสูทนะคะของตัวเสื้อคือถ้าเกิดอะตรงเนี้ยมาเดี๋ยวเราจะมีเกล็ดเข้ามาตรงช่วงอกด้วยนะก็ตรงช่วงนี้มันก็จะรู้สึกว่ามันเล็กไปนิดนึงถ้าเป็นตามหลักของคนไทยแล้วเนี่ยนะเราก็จะชอบมีการขยับเส้นออกแต่ตัวนี้เราไม่ขยับนะก็คือปล่อยไปเลยนะตรงส่วนนี้ เพราะว่ามีข้างหน้าที่เราขยายไปแล้วประมาณเซนครึ่งเนาะดังนั้นตรงนี้ก็เลย ถือว่าชดเชยกันไปนะคะ จากนั้นกลับมาดูที่เส้นเกล็ดของตัวเสื้อต่อตอนนี้มันเก็บไปแล้ว 0.5 ก็คือเหลืออยู่ที่ประมาณ 5 เซน เราก็จะใช้เส้นเกล็ดของเราอยู่ที่ประมาณ 3.5 ตรงนี้ ในเมื่อเราจะใช้เส้นเกล็ดของเราอยู่ที่ 3.5 นะด้านข้างนี้เราก็จะกินไว้อยู่ที่ 1.5 รวมกันได้ 5 เซนพอดี แบบนี้ จากนั้นเราก็เอาไม้โค้งแต่งค่ะ จากนั้นก็มา กำหนดตรงส่วนที่เป็น เส้นเกล็ดตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้นะเราจะใช้ขนาดครึ่งสะโพกเป็นเกณฑ์ค่ะ ขนาดสะโพกนะคะ23หาร2เท่ากับ 11.5 ขนาดอกก็ทำเท่ากันนะคะจากเส้นกลางหลังนี้นะหาร2ตามเส้นสะโพกนี้เลยนะก็จะได้ 11.5 เท่ากัน เส้นนี้ แล้วเราก็ขีดเส้นตรงยาว อันนี้ก็จะมาเป็นเส้นเกล็ดโดยที่ว่าเกล็ดตรงส่วนที่เป็น ปลายเกล็ดเนี่ยค่ะจะวัดจากสะโพกขึ้นมา3เซนครึ่ง นะหรือถ้าเกิดว่าวัดจากเส้นเอวลงมาก็คือตกประมาณ6นิ้วอะค่ะนะนี่6นิ้วพอดีนะคะ ฉะนั้นก็ วัดออกซ้ายขวาข้างละ 1.75 เส้นเชื่อม เราก็จะตีเส้นเชื่อมไว้คร่าวๆอย่างนี้ก่อน นะคะ จากตรงส่วนนี้ค่ะเราก็จะมา ทำเส้นไหล่กันบ้าง ใช้บ่า34ค่ะ หาร2เท่ากับ17เซนวัดออกมา17เซน มาร์กเอาไว้ นะ ขีดเส้นตรงขึ้นมาก่อน จากตรงนี้นะเราจะใช้ขนาดของคอที่ เป็นคอหลังตัวนี้นะคะวัดขึ้นมา7เซนเท่ากัน จากนั้นก็ตั้งฉากค่ะวัดยื่นออกไป 1.5 จากนั้นก็วัดขึ้น ครึ่งหนึ่งของ คอหลังตรงนี้5หาร2เท่ากับ 2.5 นะคะ 2.5 ก็ตัวนี้วัดขึ้นมา 2.5 เซนแล้วจากนั้นก็วัดขึ้นมาอีกเซนครึ่ง เป็นตำแหน่งของปลายไหล่ ขีดเส้นเชื่อม เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะเดี๋ยวเราก็ มาขีดเส้นวงแขนกันค่ะ นะ ตัวนี้นะตีเลยขึ้นไปนะคะ1เซนเท่ากัน อันนี้เป็นแบบบล็อกต้นแบบเอาไว้ใช้งานได้นะ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะคะ เอามือวางนะคะให้อยู่เป็นเหมือนกับวงเวียนนะแล้วก็แต่ง แบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาวัด สร้างเส้นเกล็ดของเราต่อนะคะ จากตรงส่วนนี้ วัดลงมา1เซน ครึ่ง ตรงส่วนนี้นะเผื่อว่าของใครที่จะไม่ทำเป็นพวก เกล็ดแนวเบนออกมานะคะเราก็จะ ใช้วิธีวัด จากเส้นกลางหลังเนี่ยค่ะออกมา11เซนครึ่งเท่ากันแบบนี้นะแล้วเราก็ขีดเอาไว้ จากนั้นก็ตีเส้นขึ้นมาค่ะ โดยปกติแล้วนะเราจะใช้วิธีตีจากเส้น ไหล่เนี่ยค่ะลงมาประมาณครึ่งหนึ่งนะของ เส้นบ่านี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในการใช้งานทั่วไปอะค่ะนะเราจะใช้เส้นอกเป็นเกณฑ์ตรงนี้นะเราจะไม่วิ่งขึ้นไปข้างบนนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยมันจะมีปัญหาที่ตรงช่วงนี้ค่ะมันใส่ไม่พอดีได้ดังนั้นเราก็เลยจะใช้เส้นอกตัวนี้เป็นเกณฑ์เอา นะ แบบนี้ นะอันนี้เป็นวิธีการเตรียมแพทเทิร์นเบื้องต้นนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ใช้สำหรับการแต่งเส้นเบนแต่ทีนี้พอเรารู้ตรงส่วนนี้เสร็จปุ๊บอันนี้ครูแนะนำ trick ให้นิดหนึ่งเพราะว่าเราจะตีเส้นเบนดังนั้นเนี่ยเราควรแบ่งเส้นตรงนี้ค่ะออกมาเป็น3ส่วนซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ต้องเท่ากันก็ได้นะแต่ว่าก็คือกะด้วยสายตาเอานะคะว่าเราอยากจะเอาที่ประมาณไหนอย่างกรณีนี้เนี่ยครูอาจจะแบ่งส่วนเอาไว้ คร่าวๆ2ส่วน นะแบบนี้ ไม่ต้องเท่ากันก็ได้นะคะแต่ว่าคุณต้องตีเส้น ตั้งฉากนะคะออกมานิดหนึ่ง ซึ่งตรงส่วนนี้ให้คุณวัดเอาไว้เลยนะตรงนี้เนี่ย อย่างตัวนี้เนี่ยเราจะอยู่ที่ 1.5 ส่วนตัวนี้เราอยู่ที่ 2.5 แบบนี้ นะเราจะเอาไว้ดูแบบนี้แล้วเราอะเวลาเราจะแต่งเส้นเบนนะคะเราก็จะใช้วิธีว่า เอาไม้โค้งเนี่ยอันแรกเนี่ยแตะ ที่ตำแหน่งที่เราต้องการตัดต่ออย่างตัวนี้เนี่ย ตัวเอาเส้นที่จางหน่อยเนาะ อย่างตัวนี้ถ้าเป็นเส้นเกล็ดนะคะที่เป็นเบนออกมาเนี่ย ครูจะจุดปะคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะ วิ่งมาตามเส้นนี้ จากนั้นตรงนี้เบนออกเท่าไหร่วัดเลยค่ะ 1.5 เนาะอันนี้ก็ 1.5 เท่ากัน อันนี้ก็ 2.5 เราทำแบบนี้นะมันจะได้ไม่มีปัญหาส่วนตรงช่วงนี้ค่ะเราก็จะให้ยื่นออกมาประมาณครึ่งเซนพอ ถามว่าครึ่งเซนนี้มันมาจากไหนลองนึกภาพตามนะถ้าเกิดตรงนี้อะค่ะเราใช้วิธีการสร้างแพทเทิร์นทั่วไปนะเราจะใช้วิธีตีเส้น จากเส้นซิปตัวนี้เนี่ยที่มันเข้ามา1เซนแล้วเราวิ่งขึ้นไปตรงนี้เนาะขึ้นมาซึ่งจะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เนี่ย มันหายไปครึ่งเซนตรงช่วงนี้พอดีเลยเห็นไหมคะเวลาเราทำเป็นเส้นเกล็ดเนี่ยตรงนี้ครึ่งเซนตรงนี้พอดีเลยนะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยยกยอดตัดไอ้ตรงส่วนนั้นออกมาแล้วกลายเป็นการแต่ง ถมพื้นที่ตรงนี้เต็มดังนั้นตรงส่วนนี้ครึ่งเซนตรงนี้มันก็เลยย้ายมาอยู่ที่ตรงตำแหน่งนี้นั่นเองนะคะดังนั้นเราก็เลยใช้ตัวนี้ย้ายมาเพื่อการนี้นั่นเองดังนั้นเวลาเราใช้ก็ จากเอาตัวนี้อะค่ะมาแล้วก็ แต่ง ข้ามเส้นมา แต่ตัวนี้เนี่ยเราก็ มาค่อยๆแต่งเสริมมัน นะให้มันพอดีแล้วก็ยังสวยงามอยู่ แบบนี้ ตัวนี้ก็อาจจะพลิกหน้าพลิกหลังนิดนึงนะคะดูว่าแบบไหนดีกว่า นี้ เราก็แต่งข้ามมา แบบนี้เป็นต้นอันนี้เป็นวิธีการแต่งนะคะสำหรับแพทเทิร์นพื้นฐานนะเวลาเราใช้เกล็ดแต่พอดีตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปทำเป็นแขนกุดกันต่อครูก็เลยทำเป็นจุดปะคร่าวๆเอาไว้ให้แบบนี้นะคะ อันนี้เราก็มาดู กระโปรงอันนี้หนึ่ง กระโปรงวัดความยาวเท่ากับชิ้นหน้านะคะ จากเส้นเอววัดลงมา 22 นิ้วหรือคือ 56 เซน จากนั้นก็ วัดมา 23 เท่ากัน เป็นขนาดของเส้น สะโพก ของกระโปรงที่เป็นทรงตรงนะคะ ก็ขีดเชื่อลงมา ส่วนของใครนะที่อยากจะทำเป็นกระโปรงสอบนะคะเราก็จะวัดจากเส้น สะโพกนี้ลงมา 5 เซนเป็น โคนขา แล้วเก็บชายกระโปรงตัวนี้เข้ามา 3 เซนครึ่งเท่ากับข้างหน้า ข้างหน้าเก็บเท่าไหร่ข้างหลังก็เก็บเท่ากันนะคะ ฉะนั้นก็ใช้ไม้โค้งนะแต่ง อันนี้ก็ ยาว 56 ซม จากนั้นเราก็จะมามาร์กเส้นผ่ากันนิดหนึ่งนะคะ เส้นผ่านะ เราจะใช้วิธีวัดจากสะโพกนี้ลงมานะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 เซนนะ แต่ว่าถ้าเกิดกระโปรงมันเป็นแบบประเภทที่ยาวไม่มากคือพอดีเข่าประมาณนี้นะ เราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 18 เซนครึ่งค่ะ 18 เซนครึ่งคือจากสะโพกนี้ลงมานะ 18 เซนครึ่งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ใส่แล้วเวลาเดินมันมองเห็น ก้นได้นะคะ จากนี้เราก็จะไปดูวิธีการแต่งเส้นคอกันต่อนะคะ